มาเรียนรู้เรื่องบ้านไทย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทัศน์และ
คุณครูมิ้ว
ในช่องครูทัช channel อีกแล้วค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูทัศน์ก็มีคำคล้องจองเกี่ยวกับบ้านมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปทำท่าทางประกอบคำคล้องจองบ้าน พร้อมกับคุณครูทัศน์และคุณครูมิ้วกันเลยค่ะ เริ่มนะคะ ฉันคือบ้านหลังสวย มีประตูด้วยช่างงามน่าดู มีเด็กเล็กๆนั่งอยู่ที่พื้นงามหรู ทั้งหมด10 คน ฉันคือบ้านหลังสวย มีประตูด้วยช่างงามน่าดู มีเด็กเล็กๆนั่งอยู่ที่พื้นงามหรู ทั้งหมด10 คน เด็กๆอย่าลืมไปทำท่าทางประกอบคำคล้องจองอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการบริหารสมองบริหารกล้ามเนื้อมือให้กับเราด้วยนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเด็กไปเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณมิว
วันนี้เราเปิดคลิปมาด้วยคำคล้องจองบ้านของฉันนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องบ้านไทยค่ะ
บ้านไทยเด็กๆรู้ไหมคะว่าบ้านไทยแต่ละภูมิภาคหรือว่าแต่ละภาคเนี่ย ล้วนแตกต่างกันนะคะ สมัยก่อนก็จะมีระบุแต่ละหมู่บ้าน แต่บ้านแต่ละหลังว่า บ้านแบบนี้อยู่ภาคไหน บ้านแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของภาคไหนใช่ไหมคะคุณครูมิว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้คุณครูมิ้วกับคุณครูทัศน์ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับบ้านไทย4ภาคมาฝากเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปชมหรือยังคะ อย่าลืมหลังจากที่ชมคลิปวิดีโอบ้านเสร็จ เด็กๆอย่าลืมเรียนรู้คำศัพท์หลังจาก คลิปท้ายคลิปนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปรายสัปดาห์ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมส่งรูปถ่ายกิจกรรมมาฝากคุณครูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ภูมิอากาศของภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนชื้นสลับกับฤดูแล้ง มี3ฤดูคือ ฤดูร้อน ฤดูหนาว และฤดูฝน รูปทรงมองจากภายนอกให้ลักษณะกว้างป้อม ประกอบด้วยเรือนอย่างน้อยสองหลังปลูกคู่ขนานกันเป็นเรือนแฝด หมายถึงเรือนที่ปลูกไว้คู่กันสองหลัง และมีพื้นที่ติดต่อถึงกัน หลังใหญ่เป็นที่พักอาศัย หลังเล็กกว่าเป็นครัว เรียกว่าเรือนกาแลนั่นเองนะครับ ภูมิอากาศของภาคกลาง ฤดูกาลที่เห็นเด่นชัดมี3ฤดู คือ ฤดูฝน ฤดูหนาว และฤดูร้อน ลักษณะจะยกใต้ถุนสูง โดยมีระเบียงและนอกชานไล่ระดับ การลดระดับพื้นที่เช่นนี้ จะช่วยให้ลมพัดผ่านจากใต้ถุนขึ้นมาด้านบน ใต้ถุนจะสูงจากพื้นดินเสมอคนยืน ทำให้เรือนไม่ร้อนอบอ้าว เพราะมีอากาศเย็นไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา รูปทรงเป็นทรงล้มศอก หลังคาทรงสูง ชายคายื่นยาวเพื่อกันฝนสาด แดดส่องพื้นที่ด้านล่างไว้ใช้เก็บเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำกสิกรรม ป้องกันสัตว์ร้ายได้ด้วย เรือนแบบนี้เรียกว่าเรือนเดี่ยวนั่นเอง ภูมิอากาศของภาคอีสาน เป็นภูมิอากาศแบบร้อนชื้นสลับแห้ง มีทั้งหมด3ฤดูกาล ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ไม่นิยมทำหน้าต่างทางด้านหลังตัวเรือน ถ้าจะทำจะเจาะเป็นช่องเล็กๆ พอให้ยื่นศีรษะออกไปได้เท่านั้น จะปลูกเรือนด้วยการฝังเสา จึงไม่มีการตั้งบนตอม่อ ใต้ถุนไว้เก็บฟืน เก็บข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น ตามงานที่ทำ เรียกว่าเรือนโคราช หรือเฮือนโคราช ภูมิอากาศของภาคใต้ มีอากาศร้อน ฝนตกชุกชุม มีความชื้นสูง มีเพียงสองฤดู คือ ฤดูฝน และฤดูร้อน เรือนไทยภาคใต้มีลักษณะเด่นคือ 1. ปลูกเรือนโดยไม่ได้ฝังเสาลงดิน 2. จั่วปิดหลังคา รูปทรงของเรือน นิยมทำปลายเสาล้มลงข้างในเล็กน้อย เพื่อไม่ให้ฝาเรือนที่ยกขึ้น วางตั้งบนหลังพรึงไม่แบะออกจากเรือน สาเหตุที่ต้องทำหลังคาให้ใหญ่ลงมาถึงตัวบ้าน เพราะจะได้กันฝนสาด เนื่องจากภาคใต้พอถึงฤดูฝนจะตกกระหน่ำเป็นเวลานาน และที่ไม่ฝังเสาบ้านลงพื้น เพราะจะได้ยกใต้ถุนบ้านให้สูงขึ้นกว่าบ้านภาคอื่นเป็นปกติ เพราะถ้าน้ำท่วม จะได้ไม่ขึ้นตัวบ้าน เรือนแบบนี้เรียกว่า เรือนสตูลนั่นเองนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้บ้านไทยของแต่ละภูมิภาคไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยค่ะ
House, house.
บ้าน
Door, door.
ประตู
Window, window.
หน้าต่าง
Stairs, stairs.
บันได
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ